การหน้ามืดตามัวนะครับนะครับวิงเวียนศีรษะก็วืบนะครับวืบ
จ้ะ มึนหัวด้วยใช่ไหมคะ
มึนหัวนะครับผม
อืมจ้ะ
ครับผม
เดินเซโคลงเคลงด้วยใช่ไหมคะพ่อ
เดินเซโคงเคงครับผมก็ทำงานอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับเจ็บปวดนี่แหละครับแต่ก่อนนี่ก็ปกตินะครับปกติดีทุกร่างกายปกติเลย
อ่าจ้ะ จ้ะ จ้ะ
มาวืบตรงนี้ก็เอาไปโรงพยาบาลเลย
ความดันไขมันเบาหวานมีไหมคะพ่อ
ไม่มีครับโรคความดัน ไอไขมันแล้วก็เบาหวานนี่ ผมก็ตรวจมาประจำนะครับตรวจมาประจำเลยแหละครับ
จ้ะ จ้ะก็ไม่มี
ครับ ก็ไม่มีก็ไปตรวจ <laughs> กับคุณหมอนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ไปตรวจไอเอ็กซเรย์ ก็เจอ ผลผลเอ็กซเรย์ออกมาอย่างนั้นนะครับว่าหมอบอกว่าวิจัยออกมาบอกว่าเป็น เลือดหัวสมองตีบตันนะครับ
อ๋อเลือด
ครับ
อ่าก็คือภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอก็เลยทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดสมองตีบเนาะ
ครับครับ ครับผม ครับผมครับผม
คุณพ่อทานไปประมาณกี่วันคะที่สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงว่ามันดีขึ้นนะคะคุณพ่อ
ประมาณสิบวันหรือหนึ่งแผงนะครับผม
อ่าประมาณสิบวันหรือหนึ่งแผงเนาะดีขึ้นเลย
ครับผม ครับผม ครับผมดีขึ้นครับ
โอ้ค่ะก็ไม่เวียนไม่วูบนะคะไม่เซ
ครับ ครับ
ก็มันเบาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะพ่ออืม
ครับเบาขึ้นเฉยๆเบาขึ้นครับ
จ้ะทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติใช่ไหมคะพ่อ
ครับผมครับผมเขาทำกิจวัตรประจำปกติครับก็ขับรถขับลานี่ก็ปกติอยู่ครับ
อ่า ใช่ไหมคะพ่อ โอ้ จ้ะสุดยอดตอนนี้ก็ขับรถได้แล้วนะคะอืมพ่อช่วยอ่าบอกต่อกับคุณผู้ชมให้นิดนึงค่ะว่า
ครับ ครับผม ครับ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยหรือที่มีอาการเดียวกันกับพ่อนะคะ
อือหือ ครับ
พ่ออยากจะบอกกับคนที่เป็นอยู่ยังไงคะพ่อช่วยแนะนำนิดนึงค่ะ
ก็ถ้าคนไหนที่เป็นอาการอย่างนี้ก็ขอให้ผมขอให้แนะนำให้ใช้ตัวนี้ครับผมก็เคยใช้กับตัวเองครับ เค โอ นี่นะครับ
จ้ะ
ก็ดีขึ้นจริงๆครับผมดีขึ้นจริงๆ
ค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ครับ
เวียนหัวแล้วก็บ้านหมุน
อืม
บ้านหมุนแล้วก็วูบจะวูบแล้วบ้านหมุน
วูบบ้านหมุน
หลังจากนั้นก็มาดูโทรศัพท์
อืม
มาเจอยาตัวนี้ก็เลยมาลองกินดูสักกล่องหนึ่งก่อน
จ้ะ ค่ะ
หลังจากกินไปได้สิบเม็ดมันก็ดีขึ้นหาย
ชาตั้งแต่เท้าถึง ถึงน่องเนี่ยตอนที่เป็นนะยืนเนี่ย ยืนนานไม่ได้
ดีขึ้นตั้งแต่สิบเม็ดแรก
ใช่สิบเม็ดแรก
สิบเม็ดแรกก็คือพี่เดชาทานวันละกี่เม็ดคะ
เช้าเย็นวันละเม็ด
วันละสองเม็ดนะคะก็คือว่าทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะ
วันละสองเม็ด หลังอาหารครับหลังอาหาร
ใช่ไหมวันละสองเม็ดนะคะ เพียงแค่สิบเม็ด
ขับรถได้แล้ว
สิบเม็ดโอ้โหนะคะ ทุกคน
ตอนนี้ขับ
มันต้องแบบนี้มันต้องสุดยอดมากๆเลยนะคะมั่นใจเลย
ตอนนี้ผม ขับไปซื้อ กับข้งกับข้าวได้